สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกัมครับผม
ผมแจ๊บครับ
วันนี้พวกเราจะมาเปิดบล็อกอ่า วี บี ที ศูนย์แปด ของแวนการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะครับบล็อกอ่า Silver Dust อ่า Star Blaze วันนี้ผมจะมาเปิดกันทั้งหมดอ่ายี่สิบ กล่องครับหนึ่งคาตัน แต่ว่าเราจะเปิดโชว์แค่สองกล่องก่อน ส่วนเดี๋ยวกล่องที่เหลือเดี๋ยวจะตัดให้ดูบ้างครับ เอ้ยตัดให้ดูทีหลังครับว่าเปิดได้อะไรบ้าง ครับผม
แล้วก็ถ้ามีภาพสั่นอะไรขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับ
ครับ ส่วนทางเรื่องชื่อ Channel ก็ตอนนี้ก็ยัง <laughs> คิดกันไม่ได้เลยฮะ ถ้าคลิปไหนมีชื่อ Channel เมื่อไหร่ก็แปลว่าคิดกันได้แล้วครับตอนนั้น นี่มาในกล่องจะมีเป็น keep marker นะ เป็น Force กับ Protect สองด้าน มีเป็น Protect ทู Protect วัน Force วัน Force ทู อยู่ด้านหลังสองอัน แล้วก็โค้ด Vanguard Zero ฮะ สำหรับใครที่เล่นเกม Vanguard Zero ก็ เอาไปขูดแล้วเติมได้
ปุ๊บผมผมได้พี
อืม โอ้โหบล็อกนี้ก็ออกไปจะหลอก อืมแต่ที่อาก็มา
ตัวนี้
โอ้
Dimension
อืม ผมก็ได้เหมือนกัน อืม
Rate ออกอะไรบ้างครับบล็อกนี้
มี เอส พี ใบหนึ่งครับ เป็นของ อ่า Dimension Police แล้วก็ วี อาร์ Dimension Police สองใบฮะ สองบล็อกนี้ยกให้เขาหนึ่ง แล้วก็มี วี อาร์ เป็นของ อ่า คังเอโร่ Dragonic Blade Master อีกใบหนึ่งครับผม
ก็สรุปแล้วหนึ่งบล็อกออก
อ๋อ
วี อาร์ สองใบ
ใช่
เอส พี กินที่ของ วี อาร์ ใช่ไหมครับ
ครับผมกิน
ใช่ครับ
แล้ว Triple Rare ได้กี่ใบครับ
ที่ไปเลย ฮะ ของทางผมได้สี่ครับที่ไม่แลฝั่งนี้
ของผมได้ เอ พี มา Triple R จะมีแค่สามครับ
อ๋อ แสดงว่าบางบางบางบล็อกที่ได้ เอส พี จะโดนลด วี อาร์ แล้วก็โดน
ใช่
แล้วก็ เอส พี ไปแทนที่ Triple Rare
ใช่แล้วแรงของผม
อ่า
double rare ผมจะมีแค่สี่
อ๋อ
Double Rare ผมจะได้ห้าใบครับ
ก็สองบล็อกก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนเดี๋ยวที่เหลือ rate ทั้งหมดของหนึ่งคาตันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูอีกทีตอนครึ่งหลังเลยครับผม ขอบคุณมากครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดที่เราเปิดได้กันในวันนี้นะฮะหนึ่งคาตันยี่สิบบล็อกของ วี บี ที ศูนย์แปด แวนการ์ดภาษาญี่ปุ่น rate ประจำบล็อกนี้ก็จะมีเป็น วี อาร์ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ใบครับ แล้วก็ Triple R อ่า สามใบ แล้วก็
Double R ห้าใบ
Double R ห้าใบครับ ส่วน เอ พี Pack ของแพ็คนี้ของคาตันนี้ที่เปิดได้ก็จะเป็นของเนี่ยครับ Oracle Think Tank มีทั้งหมดอยู่ประมาณเจ็ดใบครับ ใบแรกก็จะเป็น อ่าซูซาโนะโอะครับผม ใบสองเป็นอามาเทสึร่างสอง ใบสามอิชิกิชิมะครับผม น่าจะอ่านถูก แล้วก็อาเมโนะมุราคุโมะครับ ใบที่สี่ ใบที่ห้าจะเป็น อ่า พี จี เก่า ของตั้งแต่บล็อกนู้นแล้วจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน คนนี้ก็จะเป็นของเสริมอาม่าเก่านะ แต่ดาวเกตเป็นเกรดสูงเป็นตัวเริ่มแทน แล้วก็พิกชิวประจำแคนครับผม เจ็ดใบทั้งหมด
แหมบล็อกคาตันอื่นเขาเปิดได้ลิงโจ๊กเกอร์กับคังเอโร่นะ
อืม
ครับ
<laughs> แต่ของเราได้เป็นออราเคิล
เอ๊ะแต่เราเรามีไฮไลท์
บล็อกเรา
แต่เรามีไฮไลท์ฮะว่าเราเปิดเอส
นี่ ครับเอสพีครับ
พี ในบล็อกสามใบได้เป็นสามคนนี้นะฮะ
เนี่ยคนแรก The Cross
คนแรกนี่ก็ตอนนี้นะฮะ ราคาในญี่ปุ่นประมาณ สามหมื่น เยนเลยนะฮะ Dragonic Overlord The Cross
ครับผม
ครับผมในไทยก็ผมไม่รู้เท่าไหร่ แต่แพ็คหนึ่งแพงมากเนาะตามตลาด แล้วก็ตัวกลางก็เป็นแกนล็อบนะครับ <laughs> ไม่รู้ออกมาทำไม <laughs> บอกนี้ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่ก็โอเคครับ ทางขวามือเป็นอ่าเกซี่ของลิงโจ๊กเกอร์ เป็นโกเลมไซเบอร์โกเลมอะไรสักอย่าง ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนเขาเลยแหละครับ ส่วนทาง วี อาร์ ได้กี่ใบครับคุณกำดูสิ
ได้เลยครับ ทาง วี อาร์ จะมีเป็น อ่า Alter Ego Messiah ครับผม สี่ใบนะฮะ
โอ้ทั้งหนึ่งคาตันได้สี่ใบเหรอครับ
ครับผม หนึ่งคาตันได้สี่ใบครับ
โอ้โห ครับ
แล้วก็คนที่สองจะเป็น อ่า Dragonic Overlord The Cross นะฮะ มีจำนวนทั้งหมด สี่ใบเหมือนกันครับ หนึ่งคาตัน
สี่ใบเหมือนกัน หนึ่งคาตันสี่ใบอีกแล้วเหรอครับ
ครับผม ใบต่อมาจะเป็น
อันนี้ไม่ค่อยอยากให้เยอะเท่าไหร่เลย
Dragonic Blade Master ครับผมโชเอ็นนะ
ทั้งหมดเจ็ดใบ
มีทั้งหมดเจ็ดใบฮะ
นะครับโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงฮะต่อเลยครับคุณกัม
มาเยอะมากเลย
แล้วก็เป็น Oracle Think Tank ฮะซูซาโนะมีทั้งหมด
ห้าใบ
ห้าใบครับ
นี่ก็น่าตามโชเอ็นไปเหมือนกันครับวางกันที่เลย
แล้วก็นี่เลยฮะ
<laughs> อันนี้ของพี
ของดีประจำบล็อกฮะ
โอ้โหนะฮะอันนี้
แกนลอบครับผมมาเจ็ดใบด้วยกัน
เจ็ดใบ
เจ็ดใบนะครับ ก็อย่างที่เรารู้เนาะว่า rate อ่าตอนนี้ราคา rate ราคาในตลาดอ่า Dragonic Overlord The Cross กับ Alter Ego Messiah นี่ราคาแบบแรงมากครับที่จะออกน้อยนี่ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ ครับแล้วต่อไปเป็น triple rare ครับ
ครับผม
ไฮไลท์ของเรานะอยู่ตรงนี้
ไฮไลท์
ไฮไลท์ของเราเลย
ไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้ครับ
ไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้
triple rare จะมีเป็นอามาเทระสึล่างสองครับผมมีทั้งหมดอ่าเจ็ดใบครับ ส่วนใบต่อไปจะเป็น อ่าอิชิกิชิมะ มีจำนวนทั้งหมด
เจ็ดใบเหมือนกันนะครับ
เจ็ดใบเหมือนกันครับอ่ามากันทีละเจ็ดมาทีละเจ็ด แล้วก็ ใบต่อไปจะเป็น อาเมโนะมุราคุโมะครับมีทั้งหมดอ่าหกใบ ตามไปกันเลย
เป็นตัวหาเกสามนะครับ
ครับผมของเก่าซูซาโน่
อันนี้ใบเทพอีกหนึ่งใบของ คังเอโร่สาย
แกนไคโร่
Dragonic Overlord นะฮะ
มีทั้งหมดเจ็ดใบฮะมังกรก้นไฟซัมติงฮะจำชื่อไม่ได้รู้ว่ามันเก่ง ของฟรีฮะไฮโร่ขาดไม่ได้
ต้องพูดว่าคังเอโร่สาย Dragonic Overlord The Cross ด้วยนะฮะจะพูดว่า Dragonic Overlord เฉยๆก็ไม่ได้เพราะเขาหาแค่
ครับผม
The Cross
ใช่เปิดฟรีซะด้วยเจ็ดใบ
ทำไมฮีช็อตนะ
อีกใบหนึ่งไอฮีช็อตดากอนนะ
ตัวนี้จำชื่อได้ครับ
จำได้แล้วแม่งโกงมากจำไม่ได้นี่ยากเลย มีมาทั้งหมดห้าใบนะครับฮีช็อตหนึ่งคาตัน เนี่ยแล้วก็อีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งใบที่แพงนะครับของ คังเอโร่เลยเพราะว่าเป็นใบหาเกรดสามที่ ทุก clan จะต้องมีแต่ยิ่งมาอยู่กับคังเอโร่นี่ทำให้แบบความโกงก็เพิ่มขึ้นไปอีก
ลาวาโฟลดากอนนะอันนี้พอจำได้อยู่เล่นไฮโร่มาก่อนเหมือนกัน แล้วก็นี่นะไฮไลท์
ไฮไลท์ประจำบล็อกครับ
ไฮไลท์ประจำบล็อกครับ
ทางไดเมนครับ triple rare ใบนี้ทั้งหนึ่งคาตันยี่สิบบล็อก
ออก
สอง
ออก
สองใบ
ใบนะ
สองใบครับครับผม อ่า
แล้วก็ ใบต่อไปจะเป็นตัวหาเกรดสามของทาง Dimension Police ครับนี่ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันมาอยู่ที่สี่ใบนะ หนึ่งตัน ใบต่อไป จะเป็นทางของ โกเลมลิงโจ๊กเกอร์นะ หกใบครับผมหนึ่งคาตัน
คนเก่งเลยคนนี้เก่ง
ใช่ ตัวปั่น wave ประจำบล็อก แล้วก็คนต่อไปจะเป็น อ่า โอเคฮะนึกชื่อไม่ออกแปดใบครับ สุดสวย ปั่น wave ได้ตีหมื่นห้า van มีไซอาร์ตีใส่บล็อกตัวเอง ขาดไม่ได้เหมือนกันสำหรับลิงโจ๊กเกอร์บล็อกนี้
โดนใบนี้กินที่เยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ ของ Triple R จะเป็น Lady Battler White Comet ครับผม ดาวคอแค่น้อยเนาะของไทย คนไม่ค่อยใช้อะไร แต่นี้ก็
ออกมาห้าใบเนาะ
ครับผม ออกมาห้าใบ
นี่นี่คุณรู้เกี่ยวกับดาวเคาะแคะด้วยเหรอ
ครับผม เป็นชื่อนะ White Comet
ห้าใบใช่ไหมฮะ
ห้าใบครับ
ก็ ตัวหาเกรดสามในบล็อกนี้จะแพง ส่วนใหญ่จะแพงโดยเฉพาะลิงก์กับคังเอโร่เนาะ แล้วเราก็เปิดได้ไม่เยอะ เหมือนเขาก็ fix rate มาแหละว่าใบไหนแพงก็จะต้องได้น้อย
อืม
ใบไหนแพงก็ต้องได้น้อย ก็อย่างที่เห็นเลย นะครับ อ่า ยังไงผมฝาก channel นี้ไว้ด้วย ซึ่งยังไม่มีชื่อ channel
ครับผม
แต่ว่าคลิปต่อๆไปที่จะทำก็จะมีคลิปไฟภาษาญี่ปุ่นครับ แวนการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะครับ มีวชวัตภาษาญี่ปุ่นแทรกบ้าง เพราะว่าร้านผมไม่ได้ทำเป็นหลัก มีแวนการ์ดภาษาไทยอาจจะเปิดทุกชุดหลังจากนี้นะครับ ตั้งแต่ ซี พี สิบสี่ เป็นต้นไป อ่าบล็อกของกีเซ่ครับ แล้วก็ อ่า บัดดี้ไฟ ภาษาไทย ที่กำลังจะเปิดต่อๆในชุดต่อๆไปด้วยครับ ยังไงรบกวนฝาก channel ไว้ในดวงใจด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ